สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ลุงป้าน้าอาเพื่อนๆพี่ๆเนาะที่กำลังติดตามรับชมในคลิปนี้อยู่ล็อกกิ๊กสิเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันจันทร์มาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามแล้วก็รับชมกันเนาะกับขอบพระคุณหลายๆค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะที่ยังรอคอยแล้วก็ติดตามอยู่ แล้วก็ในคลิปนี้เนาะคะเด็กล็อกกี้ก็จะเอาตัวเลขเด่นเก้าเซียน รวมเซียนเนาะแล้วก็แนวทางของเลขลับนางฟ้าที่เข้าไปสองงวดติดเนาะค่ะ มาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามในในคลิปนี้ก็จะมีของเลขลับนางฟ้า ซองสุวรรณ ชอเฉดชัย แล้วก็เลขมีที่มาเนาะค่ะกับกับพระคุณหลายๆกับทั้งสี่เซียนที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ เลขทุกตัวค่ะเหมือนเดิมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเช่นเคยเลขมีเข้ามีหลุดถ้าบ่เข้าบ่ปังเรากี้ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะอ่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเรากี้สิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเด่นเก้าเซียนกันก่อนเนาะค่ะ เด่นเก้าเซียน ต่องวด อ่าเด่นเก้าเซียนเนาะค่ะ ของเมื่อคืนที่ผ่านมากะเข้าไป ที่ เด่น เด่นที่สี่จับคู่ชนไปบ่ฮอดเนาะสำหรับ สี่เจ็ด ออกสี่เจ็ดแต่ว่าเลขจับคู่ชนกันหลายที่สุดก็คือสี่หกเนาะค่ะไปไม่ถึง ไปบ่ฮอดต้องขออภัยสำหรับเลขจับคู่ชนเนาะ เลขเด่นรวมเซียน เด่นรวมเซียนกะ ตลอดทั้งเดือนเนาะค่ะ ในเดือนนี้ก็หลุดไปที่แบบไม่เข้าเนาะบ่เข้าบ่หยังเลยก็คือสี่งวดเนาะหลุดไปสี่งวด เข้าตัวเด่นตัวเด่นตัว รองก็เข้าไปที่แปดงวดแล้วก็ มีจับคู่ชนเข้าไปที่สามงวดเนาะสำหรับเลขเด่นรวมเซียนของเก้าเซียนเนาะค่ะ ไปต่อ ต่องวดกับแนวทางวันจันทร์เนาะ แนวทางวันจันทร์เนาะค่ะ เด่นรวมเซียนของเก้าเซียนเด่นที่เก้าค่ะงวดนี้เด่นที่เก้า รองที่เจ็ดจับคู่ชนมีเก้าสามเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดเก้า แล้วก็หกเจ็ดเนาะ เลขเบิ้ลมีเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดกับหกหกค่ะอ่าแคปหน้าจอมักบ่เด่นที่เก้ารองที่เจ็ด จับคู่ชนมีเก้าสามเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็หกเจ็ดเลขเบิ้ลเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกหกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อม แคปหน้าจอสำหรับเด่นเก้าเซียน ไปต่อของ เลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้าก็เข้าไปสองงวดติด งวดที่ผ่านมาเข้าที่แปดสองเนาะ ออกตัวกลับสองแปดอาจจะบ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะ แต่ว่าเข้าถือว่าผ่านเนาะสำหรับแนวทางของเลขลับนางฟ้า แล้วก็งวดเมื่อคืนนี้สองทุ่มครึ่งที่ผ่านมากับลาวพัฒนาเข้าไปที่เจ็ดแปด ตัวเน้นตัวเจาะแต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะ แต่ถือว่าปังสุดๆสำหรับตัวเลขแนวทาง แล้วก็สายวิ่งสายรูดสายเด่น เด่นที่สี่กับเจ็ดมาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ สี่แล้วก็เจ็ด เกือบแตกบนล่างเนาะค่ะนี่ ให้สี่แปดออกสี่เจ็ดเนาะ เข้าไปที่เจ็ดแปดสำหรับของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าอ่าตลอดทั้งเดือนนะคะย้อนหลังจากน้อยหลุดไปห้างวด หลุดห้างวดจากสิบสองงวดเนาะค่ะสิบสองงวดหลุดไปห้าเข้าไปเจ็ดสำหรับสายวิ่งสายรูดตัวตัวเด่นเนาะเข้าไปเจ็ดแล้วก็เลขสองตัวเข้าไปสามงวด ของเลขลับนางฟ้า มาต่องวดของวันจันทร์ค่ะที่สามสิบ ลาวพัฒนาวิ่งรูด เด่นเด่นที่เก้ากับสองนะคะสำหรับเลขลับนางฟ้า เด่นที่เก้ากับสอง สองตัวมีเก้าสามเก้าหกสองสามสองหกเน้นที่เก้าหกกับสองสามค่ะเลขสองตัว เบิ้ลเก้าเก้ากับสองสองสามตัวสามหางนี่เก้าสองสาม เก้าสองหกเก้าเก้าสองเน้นที่เก้าสองสามค่ะเลขสามตัวของเลขลับนางฟ้านะคะ เด่นที่เก้ากับสองสองตัวเน้นที่เก้าหกกับสองสาม สามตัวเน้นที่เก้าสองสามค่ะเลขลับนางฟ้าแคปหน้าจอแล้วไปต่อกับลาวพัฒนาต่องวดเลยเนาะ ขอให้ปังปังต่องวดค่ะสำหรับวันจันทร์ มาต่อที่ซองสุวรรณเนาะค่ะ ซองสุวรรณ อ่าซองสุวรรณรูดไปแต้มเดียวให้สี่แปดเนาะ ให้สี่แปดออกสี่เจ็ดตัวเน้นพร้อมต่างหากสำหรับของซองสุวรรณงวดที่ผ่านมาของเพิ่นกับเขาเนาะค่ะที่สองแปด เมื่อคืนนี้รูดไปเขาแต่ตัวเด่นเนาะตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดตลอดทั้งเดือนของซองสุวรรณเนาะค่ะของซองสุวรรณสิบสองงวดหลุดไปห้าเข้าไปเจ็ดสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ แล้วก็สองตัวเข้าไปที่สี่งวด เข้าสี่งวด ไปต่องวดค่ะ ต่องวดกับลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะซองสุวรรณวิ่งรูดเด่นที่หกกับแปดเด่นที่หกกับแปดสองตัวมีหกสอง แปดสองหกสี่แปดสี่เน้นที่หกสองกับแปดสี่ค่ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเบิ้ลหกหกกับแปดแปดสามตัวสามหางมีหกแปดสองหกแปดสี่หกหกแปดเน้นที่หกแปดสี่ค่ะเลขของซองสุวรรณเนาะ ตัวเน้น เด่นที่หกกับแปด สองตัวเน้นที่หกสองกับแปดสองแปดสี่ หกสองกับแปดสี่ สามตัวเน้นที่หกแปดสี่จ้ะ หน้าจอไปต่อของเลขมีที่มาค่ะ ของเลขมีที่มาก็เหมือนกันเนาะ เน้นที่สี่แปดออก สี่เจ็ดเนาะ สายวิ่งสายรูดสายเด่นเข้าแต่ตัวเด่นเนาะค่ะ ในงวดเมื่อคืนที่ผ่านมา กับลาวพัฒนาของเลขมีที่มา ย้อนหลังของเลขมีที่มาเนาะค่ะ จากสิบสองงวดเนาะค่ะหลุดไปสี่ เข้าตัวเด่นไปที่แปดงวด แล้วก็เลขสองตัวเข้าไปสามงวดเนาะ เลขสามตัวเข้าไปสามงวด สายเด่นสายวิ่งสายรูดเข้าไปแปดเนาะ หลุดไปสี่ ของเลขมีที่มา มาต่อของ เลขมีที่มาต่องวดเลยเนาะ ต่องวดเลยค่ะสำหรับลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่เก้ารองที่เจ็ดสำหรับตัวเลขอ่าเลขเด่นของเลขมีที่มาเนาะ สองตัวมีเจ็ดสามเก้าสามเจ็ดห้าเก้าห้าเน้นที่เก้าสามกับเก้าห้าค่ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวเบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้าสามตัวสามหางมีเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเจ็ดเก้าเน้นที่เจ็ดเก้าสามกับเจ็ดเก้าห้าค่ะเลขสามตัวของเลขมีที่มา <coughs> เด่นที่เก้า สองตัวเน้นที่เก้าสามกับเก้าห้าสามตัวเน้นที่เจ็ดเก้าสามกับเจ็ดเก้าห้า ของเลขมีที่มา ไปต่อของชอเชษชัยค่ะ ของชอเชษชัยกับลาวพัฒนาวิ่งรูดเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ หลุด ไปเนาะให้สามเจ็ดออกสี่เจ็ดหลุดไปหนึ่งแต้มสำหรับของเลขนี้เอ่อเลขของอันชอเชษชัย ของชอเชษชัยเนาะ ประวัติของชอเชษชัยกะสิบสองงวดหลุดไปหก เข้าตัวเด่นไปหกเนาะ ครึ่งต่อครึ่งหลุด แล้วก็เลขสองตัวเพิ่นเข้าไปที่สี่งวดก็ยังถือว่า เกินครึ่งอยู่เนาะค่ะสำหรับของชอเชษชัย ลาวพัฒนาค่ะต่องวดกับ ของชอเชษชัยวิ่งรูดเด่นที่เก้าค่ะงวดนี้เด่นที่เก้ารองหนึ่งสองตัวมีเก้าสอง เก้าสามหนึ่งสองหนึ่งสามเน้นที่เก้าสองกับเก้าสามค่ะเลขสองตัวสองหางตัวเน้นตัวเจาะเบิ้ลเก้าเก้ากับ หนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางมีหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าเก้า เน้นที่หนึ่งเก้าสองกับหนึ่งเก้าสาม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะของชอเชษชัยเนาะค่ะ เด่นที่เก้าสองตัวเน้นที่เก้าสองกับเก้าสาม สามตัวเน้นที่หนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสามค่ะ แคปหน้าจอไผสิไปต่อ กับแนวทางของชอเชษชัย หรือเลขมีที่มา ซองสุวรรณ เลขลับนางฟ้า มักเซียนใดจัดเซียนนั้นนะคะ จังใดเราก็ขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆเฮงๆต่องวดสำหรับลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ